จริงๆเป็นพิธีกรที่ทำทุกอย่างให้ลูกค้าได้นิดนึง
อ๋อคืองานนี้ไดอาน่าเนรมิตเองหมดเลย
อ๋อ
เหมาเลย
เหรอฮะ
คือตอนแรก
เหรอคะ
คุณหมอเขาติดต่อมาว่าช่วยมาเป็นพิธีกรให้หน่อยแล้วคุณหมอก็ปรึกษาว่า จะทำตรงนั้นตรงนี้ก็เลยบอกว่าได้ค่ะงั้นเดี๋ยวหนูช่วย
อ่า
ก็ทำไปทำมาก็เลยทำซะทุกอย่างเลย
ค่ะแสดงว่ารวยมากนะพี่ไดตอนนี้
รวยมากเก็บเงินไว้ที่ไหนครับพี่ไดฮะ
สถานการณ์เศรษฐกิจมันไม่ค่อยดี
เอาเหรอ
พอเราก็แบบมันเข้าหน้าหนาวแล้วอะแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันสงสัยที่บ้านแอร์เสีย
อ่า แหม
ร้อนจังเลยอะ
ทำงานเหมือนคนแบบร้อนเงินนะคะ
ร้อนเงินตลอดเลยพี่ได
เราเก็บเอาไว้ก่อนไงคะเห็นโมเน่กับน้องโซแล้วรู้สึกอยากมีบุตรค่ะ
เออนั่นน่ะสิ
เผื่อว่าเรามีบุตรเราไม่ได้ทำงานเราก็เลยทำเก็บเอาไว้ก่อน
อ่า
เริ่มแล้วค่ะ
เริ่มแล้วไม่เป็นไรให้ชาวนำเข้าไป
อ่ะแล้วพี่ไดไม่คิดจะมีลูกอ่ะพี่ไดจะเปิดตัวแฟนแล้วเหรอวันนี้
เขาอาจจะอยู่แถวนี้ก็ได้นะ
จริงหรือเปล่าคนไหน เออ
ไม่บอก
เออแต่เอาจริงไม่เคยถามพี่ไดเรื่องนี้เลยอ่ะ
ไม่เคยถามพี่ไดเรื่อง
อะไรไม่เคยถาม
เรื่องหัวใจไง
เออ
ถามตลอดเธอถามฉันมา10 กว่าปีแล้วมันก็คือเหมือนเดิม
เฉพาะพี่แจ๊กกะลีนคนเดียวค่ะคนอื่นไม่รู้เลยค่ะ
เออคนเดียว
เอาจริงเหรอเอาแสดงว่าพี่ๆทุกคนน้องๆเพิ่งเข้าวงการ
ใช่ ให้ถามเดี่ยว ให้ถามเดี่ยวกันไง
ไม่แต่ว่าพี่ไดแบบคิดมีแผนแบบแต่งงานอะไรนี้ไหมคะแบบ
เออมีลูกมี
เราก็
อยากมีลูกเดี๋ยวนี้อ่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวนี้เลยตอนนี้เลย
ไปเอาโซ่ดิ
อยากมีแบบอยากมีเดี๋ยวนี้อ่ะแต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าเราอ่ะมัวแต่โฟกัสกับงาน
เอาแล้ว
อืม
ใช่ป่ะคะแล้วก็ ตอนนี้ก็อายุก็44
โอ้
โอ้เห็นไหมโอ้โหเลยอ่ะ แล้วก็แบบว่า
มันยาก
พอเราก็ต้องยอมรับว่ามีปรึกษาคุณหมอ แล้วคุณหมอก็ ให้กำลังใจเราด้วยความเป็นจริงอะนะคะว่าปัจจุบันนี้ค่ะผู้หญิงเราเนี่ย เข้าสู่วัยทองกันเร็วมากยิ่งขึ้น
ค่ะ
อย่างคุณไดเองเนี่ยก็จะเหลือเวลาอีกไม่มาก <laughs> ก็ค่อนข้างที่จะเริ่มหมดอายุแล้วค่ะเพราะฉะนั้นก็เลยต้องเริ่มดูแลตัวเองให้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็รับงาน น้อยลงค่ะ
ใช่เหรอ
หล่อหล่อแต่พี่ไดคิวงานแน่นทุกวันนะ
โอ้ย เยอะสิ ที่ไหนวิ่งวันหนึ่งโห
ก็อย่างที่บอกค่ะว่าความต้องการในใจกับสถานะเขาเรียกว่าอะไรนะคะ เศรษฐกิจ
อ่า
มันแบบ
เศรษฐกิจ
คือเอาพูดง่ายๆนะเงินก็อยากมีลูกก็อยากมีค่ะ
อ้าว
อืม
คืออยากมีทุกอย่างเลยอะ
แต่มันต้องตั้งครรภ์ต้องแต่งงานก่อนนะ
เออมันต้องมีนะ
ต้องตั้งครรภ์ก่อน
พี่ไหนได้ไปฝากไข่หรืออะไรไว้อย่างนี้ไหมครับ
อยากจะ ก็นี่ไงไปปรึกษาคุณหมอแล้วคุณหมอแล้วคือเพิ่งนึกได้อะค่ะแล้วคือมันต้องเคลียร์งาน
ตอนแต่งงาน
เอา
เพื่อที่จะทำหลายๆอย่างเพราะฉะนั้นก็ถ้ามีช่วงไหนที่หายไป หรือว่าอยู่ดีๆแบบเฮ้ยทำไมท้องป่อง ไม่ได้แบบไม่ได้ท้องก่อนแต่งนะคะตั้งใจจะท้อง
อ๋อโอเคแสดงว่ามีแผน
แต่ท้องด้วยวิทยาศาสตร์
อ๋อ
และนี่อยากมีลูกแฝดเลยไหมคะ
เอาพูดจริงๆป่ะเราอยากมี4 คนน่ะ
พร้อมกัน
ฮะ
พร้อมกันชอบความวุ่นวายอ่ะ
พี่ได
รู้สึกว่าเสียงกรี๊ดเด็กมันฮีลใจอะค่ะ
หรอ
ใช่
เราเป็นแปลกๆ
เออ
ไม่คือมีความรู้สึกว่าแบบกรี๊ดเลยลูกมันคือแบบหนูได้ปล่อยพลังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หรอ
แล้วเราก็จะแบบไม่รู้ว่ารู้สึกมีความสุขเวลามีเด็กๆอยู่อะค่ะ
แต่พี่ไดคิดว่าไหวใช่ไหมเพราะโลกจริงๆกับจินตนาการอะไรต่างกันนะ
น่าน่ะสิ
นั่นไงเธอสองคนเธอก็ไหวก่อนนะล่ะพี่ไดเปลี่ยน
ใช่มันเหนื่อยนะ ต้องนอนแบบเออล็อกเลยอ่ะเออ
เด็กนะพี่ไดสองคนคนเดียวก่อนนะ
งั้นเปลี่ยนแล้วเอาคนเดียวก็ได้
คนเดียวก่อน
อ่ะให้ทองได้ก่อน
เออ
โอ้เธอให้กำลังใจฉันด้วย
พี่แต่
เออ
นะ
ได้
ขอ
อย่าง plan ที่บอกว่าจะฝากไข่จริงๆมี
เธอทำให้นะ
plan ไว้ประมาณเมื่อไหร่ยังไงบ้างอะคะ
ก็มี plan ไว้แต่คืออยากตีตัวเองเหมือนกันคือ พอ plan ปุ๊บแล้วพองานมัน
เข้าไปเขาโฟกัสงาน
มาแล้วบางทีลูกค้าเขาจ้างเรามาเป็น10-20 ปีอะค่ะเราก็ไม่กล้าปฏิเสธแต่ไอการที่เราไม่กล้าปฏิเสธอะเราก็ลืมคิดไปว่า ข้างในเราอะมันก็ตามวัยอะตามสภาพอะ
ไม่พอพี่ไดบอกว่าอยากมีลูกจริงๆมันน่าจะมีจุดที่แบบเรา mark ไว้ไหมว่าไม่อันเนี้ยเรายังฝืนรับนะแต่ว่าถ้าอายุเท่านี้เราจะแบบไม่ได้แล้วเราต้องหยุดละเพราะเดี๋ยวมันจะ
เริ่มละเริ่มแล้ว ไม่ได้แล้ว
หยุดรับงานเหรอหรือหยุดรับเงิน
แบบว่า แบบเพื่อ ไม่หยุดรับงานก่อนเพื่อแบบให้สุขภาพดีขึ้นในการไป
ก็น่าจะเนี่ยค่ะเร็วๆนี้แหละค่ะ 2-3 อาทิตย์6 4 5 6 อาทิตย์นี้อะไรอย่างเงี้ย
หรอ
ใช่
อุ้ยว้าวมากเลยอ่ะ
เริ่มคนจุดประกายคือพี่ตู่ค่ะคุณตู่ปิยวดีค่ะ
อ๋อ
พี่ตู่ก็มาบอกเสร็จแล้วก็ไปเจอเนี่ยแหละน้องโมเน่อะ
โอ้
น้องโมเน่กับน้องโซคือน่ารักมากน่ารักแบบ เป็นลมไปเลยอะค่ะ
คือเราถูกกับเด็กอยู่แล้วแบบว่า
หลงรัก รักเด็ก
รักเด็ก
ใช่
คือแบบใหม่เนาะคือไม่ต้องเปิดตัวแฟนแต่อยากมีลูกเลย
ใช่ก็เปิดตัวพร้อมกันเลย
โอ้
ดีไหม
แบบใหม่แบบสับ
ใช่
เออ
อย่าลืมให้กำลังใจเรานะ
โอ้
ส่งพลังใจให้ไข่เราด้วย
ค่ะ
คือจริงๆจะมีการเปิดตัวแฟนก่อนเปิดตัว
โอ
น้องไหม
้
น่าจะเปิดพร้อมกันเลยดีกว่า
คะ เอาพร้อมกันเลย
แล้วพอบอกว่าอยากมีน้องคุณแม่ว่าไงบ้างคะอยากมีหลาน
โอ้โหเขาพูดทุกวันมาตลอด ตลอดตลอดอะค่ะแต่ว่ามันติดอยู่ตรงที่ว่าตั้งแต่สมัยเด็กๆอะแม่จะคอยสอนเราตลอดว่าให้เราตั้งใจเรียนไม่เคยสอนว่าให้เราตั้งใจมีสามี
เราก็เรียนอย่างเดียวเลย
แล้วแบบแล้วเราเป็นคนเชื่อฟังพ่อแม่แล้วพอเรามาแตะอายุหนึ่งอยู่ดีๆแม่จะให้เราแบบ
มีลูกเลย
อันดูสิ่งที่เราเชื่อฟังเขาเราก็เลยพูดกับแม่แม่แล้วแม่ให้หนูเรียนหนังสือทำไมอะถ้าแม่อยากให้หนูมีสามี อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็พยายามที่จะหาสมดุลให้กับตัวเองมากยิ่งขึ้น
อย่างคุณแฟนก็ความคิดเห็นเดียวกัน
แฟนเหรอคะ ความคิดเห็นเขา ตามใจเราอะค่ะ
แสดงว่าเขาก็อยากมีน้อง
โอ้ยใครๆก็อยากมีอ่ะ
แบบไม่ลาวงการนะพี่ไดอย่าลา
ไม่ลาไม่ลา
เออท้องก็ทำงานนะ
อุ๊ย ต้องทำนะพวกเธอช่วยฉันเลี้ยงลูกด้วยนะ
เออ ได
ได้เอามาสิ
้
โอ้ยลุ้นลุ้นลุ้นไม่มีลูกนะ พี่
โอ้ย
เออ
ไดหลายๆคนอยากรู้ว่าหวานใจเป็นคนใน
ขอบคุณนะ
เป็นใครอะไรยังไ
วงการหรือคนนอกวงการยัง
นอกวงการ
ง
อ๋อ
ค่ะ
อาจับโป๊ะ
วงการไหนคะ
จับโป๊ะ
วง
นักธุรกิจปะคะ
อุ๊ย
วงการนักธุรกิจหรืออะไรไฮโซ
เธอฟังนะเขารู้ทุกเรื่องแต่เขาทำเป็นแกล้งถาม
เอาพี่แจ็คดีกว่าเท่านั้น
ไม่รู้ไม่รู้อันนี้ไม่รู้
เอาวงการอะไรพี่ไดว่าวงการไฮโซหรืออะไรยังไงไหม
เออ
ไม่ใช่ไฮโซเขาเป็นมนุษย์ธรรมดาเลยค่ะ
ธรรมดา
ก็ไม่ได้อะไรแค่คุยกันรู้เรื่องค่ะแล้วก็ น่าจะเข้าปีที่15แล้ว
โอ้
โอ้โห
ฮะ
เหมือนแม่ได้ยินที่ข่าว
พี่ได ฮะ
โหจริงเหรอนะ
15 ปี
คบยังไงอ่ะเขายังอยู่อีกเหรอ
นี่15 ปีแล้ว
เออมันคบได้นานมาก
ทำไมคบพี่ได
เก่งไงชื่นชม
ทำไมคบนานแล้วแบบข่าวอะไรมันไม่ได้ออกมาเลยหรือว่าเราไม่ได้ถามพี่ไหนว่ามี
ชื่นชมออซัมออซัม
ไม่ได้ปิด
แฟน
แล้วไม่ได้
แล้วเราไม่ได้เคยถาม
แต่ว่าเราไม่ได้เป็นดาราไง
ดาราค่ะดารา
เป็นค่ะ เป็นดาราค่ะเราเป็นดารา
เธอเป็น
ดู
ค่ะ
ดารา
วิกิบ้านดูวิกิบ้านดารา
ไม่ใช่
เธอ
ค่ะ
ไม่คือ
เธอเป็นดาราชื่อดังด้วย
เราเป็นดาราเก่าเราไม่ได้เป็น
ไม่เก่าค่ะ
ไม่
แล้ว
มีงานอยู่ทุก
ก็
ไม่เก่านะ
วันนี้
ก็เลยไม่ได้คิดว่าใครจะมาสนใจอะไรก็
สนค่ะสน
สนเหรอ
สน
สน
เนี่ยตอนนี้เริ่ม
เธอแค่อยากดูหน้าเขา
เนี่ยตอนนี้เริ่มสนคุณผู้ชมยิ่งสนเลยตอนเนี้ย
อ่ะ
เหรออยากรู้เหรอ
เออเขาบอกว่า
หล่อไหมหล่อไหม
หล่อไหม
หล่อที่สุดสำหรับเรา
น่ะ
15 ปีปกปิดได้ยังไง
เออทำไมอ่ะพี่ไหนเราไม่รู้เลย
ลงโซ เชียลบ้างไหมพี่ได
ไม่เคยปกปิดเลยอะยอมรับตรงนี้กับพี่ๆน้องๆสื่อทุกคนว่า
ค่ะ
ในยุคที่ไดอาน่าเกิดมาในวงการบันเทิงยุคนั้นอะยอมรับว่าปิด
กินทอกินทอ
อืม
ยุคแบบ อย่าไปพูดเลยเนาะ
ปาปาราซี่อะไรพวกนั้น
เออ
มายุคก่อนอีก
โอ้ก่อน
กินทอ
ก่อนดี
นั้นอีก
กินทอกิน
เหรอ
แหมพวกเธอก็อยู่ยุคเดียวกับเรา
ทอ เออ
ฉันทันยุคปาปารัสซี่
ก็ ตอนนั้นน่ะปิดแต่ตอนนี้ไม่ได้ปิดอะไรเลยก็คือใช้ชีวิตปกติเพียงแต่ว่าเราให้เกียรติเขาว่าคือ
อืม
ถ้าวันไหนที่เรายังไม่ได้เป็นสามีตีตรา
ค่ะ
เราก็ให้อิสรภาพเขาใน
แล้ว
ไม่พี่รู้แบบ
การที่จะ ไม่เขาเรียกว่าอะไรอะคะไม่ถูก
เหนื่อยเลย
สื่อมวลชนหรือว่าใครเพ่งเล็ง
อ๋อค่ะ
และในโซเชียลก็คือไม่ได้
ตัวเขาก็ไม่ได้กังวลใช่ปะ
ในโซเชียลโพสต์รูปหรืออะไรแบบนี้บ้างไม่โพสต์เลยคือตกลงกันอยู่แล้ว
ไม่ได้โพสต์ เปล่าเราให้เกียรติเขาค่ะเพราะว่าเข้าใจว่าเวลามันมีสปอตไลท์อยู่ตลอดเวลามันอาจจะไม่สบายใจแล้วก็ที่ผ่านมาเรามีข่าวตลอดด้วยก็
ค่ะ
เกรงใจเขาก็เลยไม่ดีกว่า
แล้วจากเขาล่ะคะมีการโพสต์ภาพพี่ไดที่แบบ
ไม่มี
อ๋อไม่มี
เอาแล้ว
ไม่ต้องส่องนะคะเขาปิด private
ไม่ต้องเปิดวาร์ปเลย
ไม่ต้องเปิดเขาปิด private
แสดงว่าวันที่เราจะเปิดเขาก็ต้องพร้อมที่จะ
เอาเขาพร้อมค่ะให้ออกมาเลยไหม
เฮ้ย
เออ
เอาไปด้วยกันไปไหน
ถ้าสมมติเขาอยู่ตรงนี้
เออ
อยากจะบอกอะไรเขาคะมีกล้องเยอะแยะเป็น
อ่า
ไม่รู้
พยาน
ถ้าสมมติเขาอยู่ตรงนี้อยากจะบอกอะไรเขาก็อยากจะบอกว่าขอบคุณนะ
ใช่ค่ะ
เออ
เหมือนที่คุณแจ็คลีนถามอะค่ะว่า15ปียังอยู่อีกเหรอ เพราะว่าก็ต้องยอมรับว่าเราเป็นผู้หญิงที่ทำงานหนักมากๆที่สุดคนหนึ่งแล้วก็การที่จะ
อ๋อโอเครู้แล้ว
เข้าใจคนอย่างเราก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะฉะนั้นก็ขอบคุณนะ
เออ
15 ปีจะมี anniversary กันที่ไหนยังไงไหมคะ
ใช่ไหม เออจะเปิดให้ได้เห็นอะไรกันไหมตามสื่อโซเชียลต่างๆที่
ข่าวนี้แหละส่องแล้วล่ะ
เอางี้ไปปาร์ตี้กันไหมเดี๋ยว
ไหนโพสต์ ที่ไหนไปโพสต์หลังจากนี้เลยได้ไหม
อะไรนะ
โพสต์รูปอะไร
โพสรูป
ให้ได้เห็นกันบ้างประกอบข่าว
ถ้า
ถ้าอะไร
ท้อง
อ่า
แถลงเลย
อ่ะเลิศ
ไม่ต้องรอลูกค้าเข้าด้วยฉันจัดแถลงเอง
เออ
เข้าคลินิกเลยถ่ายเลย
อะไรจ๊ะ
หาหมอเลย
อืม
ใช่ไปด้วยกันนะก็ถึงบอกไงว่าส่งกำลังใจให้เราด้วยนะเราต้องการกำลังใจเยอะๆค่ะเพราะว่าถ้าอายุก็คือเกินไปแล้ว
เกินไปแล้ว
จะเข้าคำถามที่อยากถามกันหรือยังคะ
อ่าต่อเลยค่ะ
ค่ะเชิญค่ะ
อะไรนะคะ
เชิญค่ะ
เห็นมีหลายๆท่านอยากถามคำถามอะไรไหมคะเชิญได้เลยนะคะ
ออกโรงปกป้องพี่วุ้นเส้น
ค่ะ
เออข้ามประเด็น
คืออย่างนี้
นี่คือข้าม
อย่างนี้
ไม่ถามไปถาม
ประเด็นแต่ดันเรียกไม่ออก
อ่ะเอาอย่างนี้ อันนี้ดีกว่า
เอาพี่แจ๊ค
สนิทขอไข่จริงไหมคะ
จริงไหมคะ
เอาใหม่เอาอีกที
วันในวงเวียนนี่มันมีขอไข่อะค่ะที่เขาแบบพัวพันกันนะคนนี้คนนี้
พี่ไดสนิทจริงไหม
คนนี้จริงไหม
อักษรย่อ
อ่ะเดี๋ยวให้ดูอ่ะ
คือตอนนี้มันมีตัวอักษรย่อของไข่เข้ามาเพิ่ม
ขอไข่มา
ว่า
ว่า
คนนี้
นอนหนู ว่าให้นอนหนูยืมเงิน
คนนี้คนนี้ขออนุญาตนะคะพี่สื่อมวลชน
วันนี้อาพี่แจ๊คให้ดู พี่ไดดูก่อน
เธอไม่ต้องออกไปเปิด
คนนี้เขาบอกว่าสนิทกับ
ฉันสนิทเหรอ
ใช่ ไหนเขาบอกมีรูปด้วย พี่ไดไปยืนก่อนก็ได้ค่ะเดี๋ยวหาให้ แบบมันพัวพัน
อันนี้มันมิติใหม่อะไม่เคยเจอ
ก็ คือขอไข่นั่นแหละพี่ไดก็แบบนู่นนี่นั่นแต่แบบเราพอจะเห็นข่าวรู้ข่าวอะไรอย่างนี้ไหม ทางจากนอนหนูมาอะไรอย่างเงี้ย
เอาจริงๆนะคะ
จ้ะ
ทุกคนทราบดีว่าเราไม่ได้เป็นคนมีเพื่อนเยอะ
อืม
แต่ก็รู้จักทุกคนแล้วก็หลายคนก็อาจจะถามว่า
อ๋อ เจอแล้วเจอแล้วค่ะ
อันไหนคะ
เดี๋ยวแล้วให้พี่แจ๊คดู
คนนี้ค่ะ
อุ้ยแล้วเปิด IG มาเลยอ่ะ
ไม่คนเนี้ยจริงไหมคะอะไรอย่างเงี้ยพอรู้เรื่องไหมอ่ะเท่าที่ตอบได้เลย
จริงไหม ถ้าที่พี่ไดรู้แล้วตอบได้
เอาเป็นว่าให้เจ้าตัวเขามาพูดเองดีกว่า เพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องของเราเราก็ไม่ควรที่จะไปยุ่งกับเขาอะค่ะแต่ว่าถ้าถามว่าอย่างวุ้นอะทำไมเราถึงแบบแชร์เพราะจริงๆก็เพิ่งเจอกันคืนก่อนที่วุ้นจะแชร์จะโพสอะค่ะก็เลยอยากจะช่วยให้กำลังใจเพื่อนว่า เอ้ยเราอยู่เคียงข้างนะ
แล้วเราก็ไม่ได้ถามคนนี้เลยใช่ไหมคะว่าเรื่องมันเป็นยังไงอะไรเงี้ย
ไม่ได้ถาม
ไม่ได้ถามแต่ว่าเราพอรู้แล้วตกใจไหมคะว่ามันคนใกล้ตัวอะไรเงี้ย
คือเอาจริงๆไม่ แทบจะไม่รู้อะไรเลยค่ะแล้วก็ ถ้าจะได้ยินอะไรเขาก็คือคุยกัน แต่ว่าเราอ่ะ ก็คือนั่งคุยกับ คุณฮิวโก้ ส่วนสาวๆเขาก็จะคุยกันเราก็เป็นคุยอัปเดตสารทุกข์สุขดิบกับคุณเล็กมากกว่า
ค่ะแต่ว่าก็ตัวไหนไม่ได้ดอเด็กอะไรไม่มีเนาะไม่มี
ดอเด็ก
เนาะเด็ก
ไปเกี่ยวข้องอะไรกับการให้คนยืมตังค์
มีไหม
เคยมีไหมคะ
มีให้ยืม
มีไหม
มี
ไหม
คะมีไหมคะ
ไหมคะถูกยืมบ้าง
เรามีให้ยืม
อะไรเงี้
ไหมคะ
400 ล้านไหม
ยดอเด็ก
ขอสัก100ก่อนได้ไหม <laughs> คือไม่เมื่อก่อนนี้ยอมรับว่าเคยค่ะแต่ว่าพอ คือเจ็บจนชินนะคะ
อืม
ทุกครั้งที่คนมาขอยืมเงินก็คือจะมีเหตุเสมออะค่ะพ่อแม่ป่วยลูกต้องการค่าเทอมอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นเรื่องราวคลาสสิกที่ฟังจนแบบชินแล้วอะค่ะก็เลยช่วงหลังๆมานี้ถ้าใครขอยืมก็ไม่ให้ยืมถ้าจำเป็นจริงๆเรารู้สึกว่าเราให้เขาได้ในก้อนไหนเราให้เลย
อืม
แล้วไม่ต้องมายืมกันไม่ต้องมาคืนดีกว่า
คือจริงๆถูกการขอยืมจำนวนเงินมากสุดเท่าไหร่ยังไงบ้างคะ
เท่าไหร่พี่ได เป็น6-7 หลักไหมครับ
7 หลักค่ะ7ก็เยอะแล้วนะแต่นี่เขาไป10นะไป8 9
แล้วเจ็ดได้คืนไหมพี่ได
แปดเก้าหลัก
โหไม่เคยได้คืนเลยค่ะคือการให้เพื่อนยืมเงินน่ะ
ไม่ได้คืนหรอก
มันคือการเอาเงินเนี้ย ไปให้เขาตัดสัมพันธ์กับเราอย่างเป็นทางการ เมื่อไหร่ก็ตามที่มันในความสัมพันธ์มันมีเงินเข้ามาเกี่ยวข้องอ่ะ มิตรภาพมันจะหายไปอ่ะ ก็เลยไม่ให้ใครยืมตังค์เพราะว่ารักเพื่อน
อ๋อ
เพราะฉะนั้นรักทุกคนไม่ต้องมายืมนะ
ไม่ต้องมายืมนะเป็นคนดีเป็นคนที่ดีและเป็นคนดีไม่ต้องมายืม
ใช่เป็นเหตุผลที่ดี
เพื่อเตือนขอเพื่อนไว้
ใช่ไม่ต้องยืมถ้าฉันเห็นว่าเธอลำบากจริงๆเดี๋ยวฉันให้เลย
โอเค
ในส่วนของวุ้นเส้นอยากให้กำลังใจวุ้นเส้นยังไงบ้างอะคะ
ก็แค่ช่วยแชร์เพราะว่าเขาก็บอกว่าใครเป็นเพื่อนแบบช่วยแชร์ด้วยนะแล้วก็เพิ่งเจอกันไงคะก็เลยแบบช่วยแชร์แล้วก็ช่วย support ช่วยให้กำลังใจ
อืม
ยังไม่ได้มีการแบบต่อสายหรือว่าทักไปหา
ไม่
อย่าง ที่ไหนรู้จักพี่วุ้นเส้นเองพี่วุ้นเส้นเขาเป็นคนยังไงคะนิสัยเขาเป็นคนยังไง
วุ้นเหรอคะ คือจริงๆกับวุ้นเนี่ยรู้จักกันตั้งแต่สมัยเขาเป็น VJ นะคะแล้วก็ช่วงนั้นก็ทำงานด้วยกันบ่อยๆอะค่ะวุ้นก็เป็นคนน่ารักแล้วเป็นคนจริงใจกับเพื่อนๆมากๆ
เขาบอกว่าเขาทำงานเก็บเงินตัวเองมานานมากพอเขามาเจอเรื่องนี้เขารู้สึกว่ามันไม่ยุติธรรมกับเขาเลย
ก็ต้องยอมรับว่าวันแรกที่มีข่าวออกมาแล้วข่าวมันไปเหมือนโครมใส่เขาอะค่ะแล้วก่อนหน้านั้นเขาก็เพิ่งมีอีกประเด็นนึงซึ่งเราก็ต้อง มัน เรากับเขาเหมือนกันอะเราเข้าวงการมาเราก็คือตั้งใจทำมาหากินนะคะเพราะฉะนั้นอะไม่อยากให้ใครมานั่งแบบบอกว่าเฮ้ยเธอเป็นอย่างนั้นอย่างนี้มันก็แค่คนตั้งใจทำงานเขาตั้งใจทำงานเท่านั้นเอง
อย่างกรณีนี้มันถูกชื่อมีอีกละอักษรย่ออะไรอย่างเงี้ยแต่คิดว่าเรื่องนี้มันจะจบลงยังไงบ้างคะ
มันมีหลายอักษรย่อเลย
เอาตรงๆไม่ได้อัปเดตข่าว
ค่ะ
ในเชิงของข่าวในสื่อมวลชนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่ทราบว่ามันจะจบยังไงแต่ว่าก็ คนทำผิดก็ควรที่จะได้รับ สิ่งที่เขาทำไปอะค่ะแล้วก็ บางที เรื่องของความรู้สึกมันก็ยากอะเนาะเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะคะแล้วเดี๋ยวทุกอย่างมันก็จะเปิดเผยเอง
กระจ่างเอง
เพราะว่ามันก็เหมือน
โอเค
เป็นคนใกล้ตัวพี่วุ้นเส้นด้วยเหมือนกันที่โยงไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ก็อย่างที่บอกค่ะว่าแหม เราเนาะชาวเน็ตเราก็ชอบใส่ใจอ่ะ เพราะฉะนั้นอ่ะมันก็เป็นเรื่องเมื่อไหร่ก็ตามที่มันเป็นเรื่องคนอื่นอ่ะมันจะสนุกเสมอ แต่หากวันใดวันหนึ่งอ่ะมันกลายมาเป็นเรื่องของคนที่พูดถึงเราอ่ะมันจะไม่สนุกแล้วมันก็จะยิ้มไม่ออกเพราะฉะนั้นอ่ะ เป็นกำลังใจให้กับคนที่อยู่ในข่าวที่ต้องเจอกับอะไรที่ตัวเอง ไม่คาดคิดมาก่อน